เกษตรกรชาวอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมเร่งประชุมประชาคมเพื่อเข้าสู่การขึ้นทะเบียนเกษตรกร หลังรัฐบาลออกมาตรการช่วยเหลือชาวนา โดยการจ่ายเงินช่วยเหลือในอัตราไร่ละ 1,000 บาท รายละไม่เกิน 15 ไร่ ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการสวมสิทธิ์ของเกษตรกรผู้ทำนาตัวจริงจากเจ้าของที่ดิน ซึ่งจะส่งผลทำให้เงินไม่ถึงมือชาวนา อย่างไรก็ตามเกษตรกรบางส่วนที่ทำนาไม่ต่ำกว่า 15 ไร่ก็ต้องการให้รัฐบาลช่วยเหลือเงินในอัตราเท่าเทียมกัน คือรายละ 15,000 บาท
ฝากว่าคนที่มีที่นะเขาได้เขาเต็ม15ไร่ 15,000 แต่คนที่เช่าที่หากถ้าเจ้าของจะ มีการแบ่งหรือว่าขอ แบ่งส่วนใดส่วนหนึ่ง ตรงนี้ ผมไม่เห็นด้วย เพราะว่าเจ้าของที่นั้นผมเช่าที่มาคนที่เช่าที่มาเขาก็เสียค่าเช่าไปแล้ว ท่านก็ได้ผลประโยชน์ไปแล้ว ในเมื่อเช่าที่มาเนี่ยเขาจะได้ผลประโยชน์ตรงนี้เพื่อจะนั่นอีกหน่อยเนี่ยตรงนี้แหละครับที่ผมไม่เห็นด้วย แล้วก็ถามว่าท่านจะ จัดการกับตรงนี้หากถ้ามันมีแบบนี้ขึ้นจะทำยังไง ท่านจะเอาระเบียบตรงไหนมาจัดการ
มันช่วยเหลือได้นิดหน่อยนะ แต่มัน คนที่ทำนาเยอะนะมันเป็นหนี้เยอะเป็นหนี้เยอะ การที่ทำนาเยอะนี่เป็นหนี้เยอะเวลาเราไปกู้เงินธกสหรืออะไรเนี่ยเขาจะถามว่าคุณทำนากี่ไร่ ถ้าบอกถ้าคุณทำนา5ไร่10ไร่เขาให้คุณมาไม่กี่หมื่นหรอก แต่ถ้าบอกคุณทำนาเขาก็มาตรวจนะตรวจสอบว่าทำนา30ไร่40ไร่50ไร่เขาจะให้วงเงินสูงเพื่อจะมาลงทุนตรงนั้นก็คือมันเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่รุ่นนั้นแล้ว คือถามว่าถ้าให้ 15,000เนี่ย เราจะทำอะไรได้ไหมเราทำไม่ได้เพราะหนี้เราสูงหนี้เราเยอะเสียแล้ว หนี้เราเยอะเสียแล้วก็ช่วยได้แค่เบื้องต้น
ปัจจุบันมีเกษตรกรขึ้นทะเบียนรับรองการเป็นเกษตรกรไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วประมาณ 2,900,000 ราย และคาดว่าเมื่อปิดการลงทะเบียนการเกษตรภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้ จะมีจำนวนเกษตรกรเพิ่มขึ้นเป็นกว่า 3 ล้านราย สมุดทะเบียนเกษตรกรนะคะ ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่ชาวนาจะใช้ในการขอรับเงินจำนวน 1,000 บาทต่อไร่ แม้ที่นาเหล่านั้นจะได้รับการเช่าต่อมาจากผู้อื่น เพราะทะเบียนเล่มนี้ได้มีการแสดงรายชื่อ พร้อมจุดประสงค์การถือครองที่ดินเพื่อการเกษตร ซึ่งก็จะตรงกับนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการช่วยเหลือเกษตรกรตัวจริง การจ่ายเงินช่วยเหลือ รัฐบาลจะจ่ายเงินให้กับชาวนาที่มีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้เท่านั้น โดยตรวจสอบจากการขึ้นทะเบียนของชาวนาในปีนี้ ซึ่งจากฐานข้อมูลทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกพืชเศรษฐกิจของกรมส่งเสริมการเกษตรพบว่า ประเทศไทยมีเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีกว่า 3 ล้านครัวเรือน พื้นที่นารวมกว่า 63 ล้านไร่ หากช่วยเหลือตามมาตรการพยุงราคาข้าวของรัฐบาลที่จะช่วยเหลือในราคา 1,000 บาทต่อไร่ คาดว่าจะใช้งบประมาณในครั้งนี้ 40,000 กว่าล้านบาท
ที่ก็จะมีอยู่2ตัวเรื่องของโฉนดกับสัญญาเช่าปรากฏอยู่ ก็จะตรวจสอบเบื้องต้น ถ้ารายใดถ้าในเรื่องการตรวจสอบถ้าพบปะว่าพี่น้องเกษตรกรรายนี้ได้มีการแจ้งเท็จเราก็จะมีการแจ้งความ ครับในสิ่งที่ว่าที่จะมีการทับสิทธิ์กันหรือว่าเอาสิทธิ์ของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยถ้า ไม่เคยพบปะยังไม่เคยเจอนะครับว่าจะมีเกษตรกรรายใดที่ไปมีการไปสวมสิทธิ์กันเอาสิทธิ์ของคนอื่นเข้าไปใช้เนี่ยไม่พบปะเลยถ้ามี อย่าลืมว่ามันเป็นเรื่องที่อะไรในพื้นที่เนี่ยจะต้องมีการบอกแล้วเดี๋ยวก็มีนู่นเดี๋ยวมีการแจ้งข่าวแจ้งอะไรเงี้ย
สำหรับมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2557/2558 นี้ จะเปิดรับเอกสารถึงวันที่ 30 ตุลาคม หากเกษตรกรมีเอกสารครบถ้วน จะสามารถรับเงินได้ภายใน 3 วัน หลังผ่านการตรวจสอบหลักฐาน ดังนั้นเกษตรกรผู้ทำนาตัวจริง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของที่นาตัวเอง หรือนาเช่า แต่มีใบรับรองเกษตรกรตัวจริงก็รอรับเงินช่วยเหลือได้เลย วันลบพุทธิพันธ์พฤกษ์ถ่ายภาพ ภัทราพรแต้มสุวรรณ รายงาน